อย่าพลาดเด็ดขาด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่เพียงแค่คำเล่าขาน แต่คือคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกส่งต่อมาจากหลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณทิพย์อันเกรียงไกร ผู้ที่คำพูดทุกคำไม่เคยหลุดลอยไปกับสายลม แต่กลับกลายเป็นความจริงที่สถานไปทั้งแผ่นดิน คุณเคยสงสัยหรือไม่ ทำไมบางครั้งชีวิตของคนเรา ถึงหันเหไปในทิศทางที่ไม่อาจคาดคิด บางคนจากยากจนก็พลิกฟื้นสู่ความมั่งคั่ง บางคนจากรุ่งเรืองกลับต้องเผชิญความมืดมน นี่คือสิ่งที่ฟ้ากำลังบอกเรา หรือคือผลบุญและกรรมที่กำลังตามทัน ปลายปีนี้หลวงปู่ศิลาได้เอ่ยปากทำนายไว้ ว่ามีสิ่งลึกลับอันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พลังงานบางอย่างจะเคลื่อนไหว เสมือนประตูแห่งชะตากำลังถูกเปิดออก และผู้ที่มีบุญเก่าบุญใหม่หรือแม้แต่กรรมหนัก จะได้ชำระสสางและได้รับผลของสิ่งที่ตนเองเคยทำ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยังที่จะรับฟังความจริงนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัดต่อหน้ากรรมที่ตามมาทัน หรือคุณพร้อมที่จะเปิดใจเพื่อรับโชคลาภและวาสนา ที่หลวงปู่บอกว่าจะไหลเข้ามาดั่งสายน้ำ เสียงที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ จะพาคุณเข้าสู่คำทำนายที่สะกดหัวใจ จะทำให้คุณเข้าใจว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วด้วยพลังของบุญและกรรม และในปลายปีนี้เอง ชะตาของใครหลายคนจะเปลี่ยนไปตลอดกาล อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงคำเตือนธรรมดา เพราะหลายครั้งหลวงปู่ศิลาได้ทำนายไว้ และทุกครั้งก็เป็นจริงจนผู้คนต้องสั่นสะท้าน ทั้งแผ่นดินยังจดจำได้ถึงพลังคำพูดของท่าน ดังนั้นจงตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง จงใช้ทุกลมหายใจเก็บเกี่ยวถ้อยคำเหล่านี้ไว้ เพราะนี่อาจเป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ จากความทุกข์สู่ความสุข จากความมืดมนสู่แสงสว่าง จากคนธรรมดาสู่ผู้มีบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ และเมื่อสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้มาถึง คุณจะเป็นหนึ่งในผู้ที่พร้อมรับมือ หรือจะเป็นผู้ที่ปล่อยให้ชะตากรรมกลืนกิน คำตอบอยู่ที่คุณ แต่หลวงปู่ศิลาได้บอกแล้ว ว่าทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างแน่นอน คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเปิดใจรับฟังสิ่งลึกลับที่จะสถานแผ่นดินในปลายปีนี้ อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่คำเล่าลือที่ถูกส่งต่อมา แต่มันคือเสียงแห่งโชคชะตา เสียงแห่งความจริงที่ถูกเก็บงำไว้จากสายตาของผู้คน และในวันนี้ คุณกำลังจะได้รับรู้ หลวงปู่ศิลา พระผู้มีญาณบารมี ผู้ที่คำพูดทุกคำเปี่ยมด้วยพลังเหนือโลก ท่านได้บอกเอาไว้ชัดเจน ว่าปลายปีนี้ไม่ใช่ปลายปีธรรมดา แต่มันคือประตูแห่งกรรมที่จะถูกเปิดออก ลองคิดให้ดี ตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้ คุณเคยสร้างบุญมากแค่ไหน หรือคุณเผลอทำบาปโดยไม่รู้ตัว ทุกหยดน้ำที่คุณตักรดลงแผ่นดิน ทุกคำพูดที่คุณเคยเอ่ย ทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย ทั้งหมดนั้นไม่เคยหายไปไหน ปลายปีนี้ฟ้าจะเปิดบัญชี ชะตาจะถูกสสาง ใครทำดี จะได้เห็นผลของความดี ใครทำชั่ว จะหนีไม่พ้นเงาของกรรม คุณจะอยู่ในฝั่งไหน เสียงของหลวงปู่ดังสะท้อนขึ้น เหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจผู้ฟัง ท่านว่า ปีนี้จะเป็นปีแห่งการชำระ บุญจะส่งผลแรงกรรมจะไล่ทันเร็ว ผู้ใดไม่สร้างบุญไว้ จะต้องพบกับบทเรียนที่ไม่อาจลืม คุณรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในใจหรือไม่ ความกลัวที่แผ่วเบาเริ่มสั่นสะเทือนขึ้นมา เพราะจิตวิญญาณของคุณเองกำลังตอบสนองต่อพลังคำสอนนี้ หลวงปู่เล่าถึงสัญญาณที่กำลังจะเกิดขึ้น แผ่นดินจะส่งเสียงเตือน ธรรมชาติจะสะท้อนความไม่สมดุล จะมีคนล้มคนเจ็บคนร่ำรวยฉับพลัน และจะมีผู้ที่สูญเสียจนหมดสิ้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจโดยไม่ทันตั้งตัว คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับมัน คุณแน่ใจหรือ ว่าบุญที่คุณทำมาจะคุ้มกันภัยได้ อย่าลืม หลวงปู่ศิลาทำนายไว้เสมอ และทุกครั้งที่ท่านพูดมันก็เป็นจริง ผู้ที่เชื่อ จะรอด ผู้ที่หัวเราะเยาะ จะล้ม นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือกฎแห่งจักรวาล และเมื่อเวลานั้นมาถึง คนที่เปิดใจคนที่ศรัทธา จะได้รับการปกป้อง แต่คนที่ปิดใจไม่ฟังไม่ศรัทธา จะถูกคลื่นพลังแห่งกรรมกวาดทลาย คุณจะเลือกเส้นทางใด คุณจะปล่อยให้คำเตือนนี้ผ่านหูไป หรือจะจดจำมันไว้เป็นเข็มทิศแห่งชีวิต เพราะหลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่า คนที่ได้ยินคำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะชะตากำหนดให้ได้ยิน เพื่อเลือกว่าจะเปลี่ยนตนเองหรือปล่อยตนเองสู่หายนะ แล้วคุณล่ะ เลือกแบบไหน เสียงของโชคชะตาเรียกหาคุณอยู่ คุณจะนิ่งเฉยได้จริงหรือ หรือคุณจะก้าวตามคำทำนาย เพื่อรอดพ้นจากสิ่งลึกลับที่กำลังจะมา อย่าลืมว่า ทุกคำที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดของใครก็ได้ แต่คือเสียงแห่งญาณบารมี ที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้ไม่เคยผิดพลาดในการทำนาย ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ท่านเปิดคำทำนาย ผู้คนต่างขนลุก เพราะมันเป็นจริงเสมอ และครั้งนี้ ปลายปีนี้ จะเป็นคำทำนายที่สถานไปทั้งแผ่นดิน คุณลองมองรอบตัวสิ สิ่งที่เคยมั่นคงกำลังสั่นคลอน สิ่งที่คิดว่าจะอยู่ยั้งยืนยง กลับเริ่มพังทลายทีละน้อย นี่คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมา นี่คือเสียงเตือนที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่า เมื่อปลายปีนี้มาถึง ฟ้าจะเปิดบัญชีกรรมจะถูกสสาง คนที่ซ่อนบาปจะไม่สามารถหลบหนี คนที่สร้างบุญไว้จะได้รับผลเกินคาด คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา คุณได้ทำอะไรเพื่อเก็บเกี่ยวบุญบารมีบ้าง หรือคุณใช้ชีวิตไปวันๆ ปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลง พาให้ใจคุณจมอยู่ในความมืด เพราะเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ คุณจะไม่มีโอกาสแก้ตัว กรรมจะวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว บุญจะผลักดันคุณขึ้นสู่จุดสูงสุด ทั้งหมดขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสะสมมา และสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงเรื่องเล็กๆ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดิน จะมีคนร่ำรวยฉับพลัน จะมีคนล้มละลายโดยไม่ทันตั้งตัว จะมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ และก็จะมีครอบครัวที่แตกสลาย ทุกอย่างจะเคลื่อนที่ไปตามแรงแห่งบุญและกรรม คุณอยากอยู่ในฝั่งไหน คุณอยากเป็นคนที่รอดหรือเป็นคนที่พัง คุณกล้าที่จะนิ่งเฉย โดยไม่ทำอะไรเลยหรือ หลวงปู่ศิลาย้ำไว้เสมอ ว่าผู้ที่มีหูได้ฟังคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว คุณไม่ได้เจอคลิปนี้เพราะความบังเอิญ แต่เพราะชะตากำหนด ให้คุณต้องได้ยินคำเตือนนี้ เพื่อเปลี่ยนชีวิตก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณรู้สึกหรือไม่ หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น ความเงียบในใจถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบ นั่นคือเสียงแห่งวิญญาณของคุณเอง ที่กำลังตอบสนองต่อความจริง ที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือการเปิดประตูกรรม คือการปลดปล่อยพลังงานที่สั่งสม ทั้งพลังดีและพลังร้าย จะประจันหน้ากันบนเส้นทางของชะตา คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญกับคลื่นพลังนั้น บางคนจะได้รับโชคก้อนใหญ่ เหมือนฟ้าประทานพรลงมา เงินทองจะหลั่งไหลมาแบบไม่หยุด งานการจะเปิดกว้างเหมือนประตูทองคำ เพราะบุญที่เขาสร้างไว้กำลังส่งผล แต่ในขณะเดียวกัน บางคนจะถูกเงามืดของกรรมกลืนกิน ทรัพย์สินที่มีจะสูญสิ้น มิตรแท้จะกลายเป็นศัตรู สุขภาพจะทรุดโทรมโดยไม่คาดคิด ทั้งหมดนี้คือผลของการกระทำที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลย คุณกลัวหรือไม่ ที่ได้ยินสิ่งเหล่านี้ ความกลัวนั้นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันคือสัญญาณเตือน ให้คุณลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ศิลาต้องการให้คุณรู้ ว่าทุกคนยังมีโอกาส ทุกคนยังสามารถสร้างบุญเพื่อคุ้มกันตัวเอง แม้เพียงการคิดดีพูดดีทำดี ก็สามารถเป็นเกราะป้องกันชะตาได้ คุณเชื่อหรือยัง คุณศรัทธาหรือยัง เพราะคำทำนายนี้จะไม่รอคุณ เวลาจะหมุนไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงเวลาปลายปี สิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาล คุณอยากเป็นผู้ที่รอดพ้น หรืออยากเป็นผู้ที่ถูกซัดสาดจนพังทลาย จงตอบคำถามนี้ในใจของคุณเอง เพราะไม่มีใครตอบแทนคุณได้ ไม่มีใครช่วยคุณได้ นอกจากบุญที่คุณสร้างและศรัทธาที่คุณมี คุณที่กำลังนั่งฟังอยู่ในเวลานี้ อาจมีความรู้สึกกลัว อาจมีความรู้สึกหวั่นไหว เมื่อได้ยินคำทำนายอันหนักหน่วงที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวเอาไว้ แต่จงจำไว้ให้ดีความกลัวไม่ใช่จุดจบ ความกลัวไม่ใช่เครื่องพันธนาการ แท้จริงแล้วความกลัวคือสัญญาณเตือน ที่จักรวาลและกฎแห่งกรรมได้มอบให้เรา เพื่อให้เราได้ตื่น เพื่อให้เรามีโอกาสแก้ไข หลวงปู่ศิลามิได้ต้องการให้ใครจมอยู่กับความหวาดหวั่น ท่านไม่ได้ปรารถนาให้ใครสิ้นหวัง แต่ทุกคำเตือนของท่าน เปรียบเสมือนแสงไฟนำทาง เพื่อบอกให้เรารู้ว่ายังมีหนทาง ยังมีทางออก ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเคราะห์กรรมให้กลายเป็นบุญบารมี แล้วคำถามคือเราจะทำอย่างไร จึงจะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่กำลังคืบคลานเข้ามา เราจะทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกซัดสาดโดยพายุแห่งเวรกรรม คำตอบนั้นง่ายแต่ก็ลึกซึ้ง มันไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว แต่คือการลงมือปฏิบัติการสร้างเหตุที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดผลที่ถูกต้อง อันดับแรกคือการสร้างบุญกุศล อย่าประมาทว่าบุญเพียงเล็กน้อยไม่สำคัญ แม้เพียงการใส่บาตรข้าวหนึ่งคำน้ำหนึ่งหยด แม้เพียงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ยื่นมือให้กับผู้ลำบาก ก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวเราได้ เพราะทุกบุญที่ทำเปรียบเสมือนเกราะที่ป้องกันภัย และเมื่อถึงเวลาที่เคราะห์เข้ามากระแทก บุญนี้แหละจะรับแรงแทนเรา ลดทอนความรุนแรงเปลี่ยนหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนเบาให้หายไป อันดับต่อมาคือการรักษาศีล คุณอาจถามว่าทำไมศีลจึงสำคัญ เพราะศีลคือเส้นทางที่ปกป้องใจ ศีลคือเกราะที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการสร้างเหตุร้ายซ้ำเติมตัวเอง ลองคิดดูสิหากเราฆ่าสัตว์เราจะได้เวร หากเราลักทรัพย์เราจะได้กรรม หากเราพูดโกหกเราจะได้ผลร้ายที่ย้อนกลับมา แต่ถ้าเรารักษาศีลใจเราจะไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ใจเราจะตั้งมั่นสว่างและมีพลังพิเศษ ที่จะคุ้มกันไม่ให้เคราะห์กรรมลากเราไปสู่ความมืด อีกหนึ่งหนทางคือการเจริญภาวนา ทำสมาธิ คุณเคยรู้สึกไหมว่าใจที่วุ่นวาย เหมือนทะเลที่มีคลื่นซัดไม่หยุด เมื่อใจไม่หยุดเคราะห์เล็กน้อยก็กลายเป็นเคราะห์ใหญ่ แต่เมื่อใจสงบเหมือนทะเลไร้คลื่น แม้จะมีพายุเคราะห์กรรมพัดมา เราก็ยังเห็นความจริงชัดเจนและหาทางรอดได้ สมาธิคือแสงไฟในความมืด สมาธิคือกำแพงที่เคราะห์กรรมไม่สามารถเจาะทะลุเข้ามาได้ง่ายๆ เพราะเมื่อใจสงบเราจะไม่ตัดสินผิด ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการคิดลบ ไม่ซ้ำเติมตัวเองด้วยการกระทำที่ผิดซ้ำไปซ้ำมา นี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้ว ว่าผู้ใดมีสมาธิผู้นั้นย่อมมีเกราะคุ้มกันภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจ ใจที่ศรัทธาใจที่มั่นคง ใจที่พร้อมจะก้าวไปในเส้นทางแห่งบุญ หลวงปู่ศิลามักบอกไว้ว่า ผู้ใดมีศรัทธาผู้ใดมีความเพียร แม้เคราะห์หนักก็จะไม่อาจกลืนกิน ดังนั้นหากคุณอยากรอดพ้น คุณต้องไม่เพียงแค่ฟังแต่ต้องเชื่อ ไม่เพียงแค่เชื่อแต่ต้องทำ ไม่เพียงแค่ทำแต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง อย่ารอให้ถึงวันเคราะห์แล้วจึงเริ่ม อย่ารอให้ชีวิตพังแล้วจึงคิดแก้ไข เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสที่จะสร้างทางรอด ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือประตูแห่งบุญที่เปิดให้คุณเลือกเดินเข้าไป หากคุณละเลยในวันนี้ คุณอาจไม่มีพรุ่งนี้ให้แก้ไข การหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม ไม่ใช่เพียงแค่การขอพร แต่คือการสร้างเหตุใหม่ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางของผลลัพธ์ที่จะมาถึง คุณต้องถามตัวเองว่า วันนี้คุณได้ทำความดีแล้วหรือยัง คุณได้ให้รอยยิ้มแก่ใครแล้วหรือยัง คุณได้ให้อภัยใครแล้วหรือยัง คุณได้หยุดสร้างกรรมใหม่แล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือยัง จงเริ่มตั้งแต่บัดนี้ การให้อภัยคือการตัดวงจรของกรรม เพราะทุกความโกรธคือไฟที่เผาใจเราเอง ทุกความพยาบาทคือเชื้อเพลิงที่เคราะห์กรรมใช้เผาชีวิตเรา แต่เมื่อเรายอมปล่อยวางให้อภัย ไฟนั้นจะดับลง เชื้อเพลิงนั้นจะหมดไป และเส้นทางแห่งความสงบจะปรากฏ คุณเห็นหรือยังว่าทางออกอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องวิ่งหนีไม่ต้องหวาดกลัว แต่ต้องหันหน้ากลับไปหาธรรมะ กลับไปหาความดี กลับไปหาการกระทำที่บริสุทธิ์ เมื่อคุณทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง เคราะห์กรรมที่ถูกทำนายว่าจะมาถึง จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นโอกาส เคราะห์กรรมจะกลายเป็นบทเรียน บทเรียนจะกลายเป็นบันได และบันไดนี้เองจะพาคุณก้าวสู่ความสูงที่คุณไม่เคยคิดฝัน หลวงปู่ศิลาไม่ได้ทำนายเพื่อทำให้คนสิ้นหวัง แต่เพื่อปลุกคนให้ลุกขึ้น เพื่อบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์รอดพ้น ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของตนเอง ด้วยการสร้างบุญสร้างศรัทธาและเดินตามทางแห่งธรรม แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะเริ่มสร้างบุญในวันนี้ พร้อมหรือยังที่จะทำให้เคราะห์กลายเป็นศูนย์ อย่าปล่อยให้คำทำนายนี้ผ่านไปอย่างไร้ค่า จงใช้มันเป็นแรงผลัก ให้คุณก้าวออกจากความมืด เข้าสู่แสงสว่างแห่งบุญและธรรม เพราะหนทางรอดพ้นไม่ได้อยู่ที่ใคร ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเอง และหากคุณศรัทธา หากคุณเพียรพยายาม ปลายปีนี้ที่ใครๆกลัวว่าเคราะห์จะมา อาจกลายเป็นปลายปีที่ชีวิตคุณพุ่งขึ้นสู่ความรุ่งเรืองที่สุด เพราะบุญและธรรมจะกลายเป็นเกราะ คุ้มครองคุณให้พ้นจากเคราะห์ทั้งปวง